ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Durango นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของ quest ที่เปลี่ยนไป อ่า quest มันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับคือก่อนหน้านี้เราต้องไปรับที่หลุมใช่ป่ะในอ่า crater นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนให้มารับที่แคมป์แล้วนะครับอ่าแคมป์ก็คือตรงไหนเผื่อบางคนนึกภาพไม่ออกเวลาเรามาเกาะฟาร์มทั้งหลายแหล่ unstable island ทั้งหลายทั้งหลายเลยพวกเนี้ยมันก็จะถูกว้ามาที่แคมป์ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับก่อนที่จะไปสำรวจของต่างๆนานานั่นเองใน map นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ครับ Communication Center ซึ่งอันนี้เลเวลสิบห้าขึ้นไปจะรับได้และเราแล้วก็สามารถที่จะกดตรงไอ้นี่วิทยุจำได้ใช่ไหมครับวิทยุคือที่เราไปกดที่ crater นั่นแหละแต่ตอนนี้เรามากดตรงนี้แล้วนะครับ อ่านั่นแหละก็เอาเอาอะไรดีล่ะก็ลองดูก็แล้วกันว่าตัวเองเล่นสายไหนจะไป craft ของจะไปอะไรกับใครที่ไหนนะฮะ ผมก็รับเลยนะครับ นี่รับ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  ทีนี้มันก็จะมีบอกครับว่าแต่ละ quest เนี่ยให้เดินไปที่ไหน อ่ามันจะมีรูป เอ็น พี ซี บอกเลยนะฮะว่าไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเดินไปด้านขวาก่อนละกันเพราะว่ามีอ่าใช้คำว่าอะไรอ่ะมี เอ็น พี ซี สองคนยืนอยู่ใกล้กันนะครับแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมไปนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกันละกันนะครับเวลาเราจะเดินทางไปไหนเนี่ยพยายามอยู่ตรงแหล่งน้ำแล้วก็สแกนตรงนี้นะครับเออมันจะเป็นการสแกนหาว่าอ่ามันจะมีหลุมมีอ่า crater หรือมีอะไรอยู่ที่ไหนนะครับเห็นไหมถ้าถ้าเกิดว่าเราเดินเนี่ยเจอหลุมก็อย่าลืมแวะเหยียบหลุมด้วยนะครับอ่าซึ่งหลุมนี้มันจะ warp ได้ถูกป่ะเอออ่าเราจะกด warp แล้วก็เลือกได้ครับว่าเราจะ warp ไปโผล่หลุมไหนหลุมที่เราเคยมาอ่ะเนี่ยอย่าง quest เนี้ย quest นี้มันอยู่ใกล้หลุมนี้รอบหน้าผมจะได้ warp ไปเลยไงเราจะได้ไม่ต้องเดินอีกเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยเราจะเดินแค่ตอนสำรวจเกาะเท่านั้นแต่พอ quest เราทำเสร็จไปแล้วรอบนึงใช้วิธีนี้ warp ไป warp มาเพราะฉะนั้นอย่าลืมสแกนอ่าพวก อ่าหลุมไม่ว่าจะเป็น crater หรือว่าเป็นหลุม warp เก็บไว้ด้วยนะโอเคครับก็เดินมาถึงแล้วก็จะเห็นว่าเห็นไหมมันก็จะเป็นจุดนะครับที่มี monster หรือมีอะไรให้เราทำนะครับมันก็จะบอกชัดเจนโอเคว่าเรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ให้หาอะไรนี่คือให้หาเนื้อห้าชิ้นนะครับ งั้นเราก็จัดการเลยนะครับ ล่าพวกหนูก่อนนะฮะ สังเกตนะครับว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะช่วยเราโจมตีแล้วอ้าวเวนผมลืมใส่อาวุธอ่าไม่เป็นไร อ่าแต่ว่าจะสู้นานหน่อยไม่เป็นไรครับก็สู้ได้อยู่ดีนะครับ นี่หลบด้วยโอ้ชาร์ปอย่าลืมนะฮะใช้การโจมตีแล้วก็การหลบให้คล่องแคล่วนะครับ เป็นไงพี่บิ๊กของเราครับพี่บิ๊ก size mini นะฮะช่วยเราโจมตีด้วยนะครับถึงจะโจมตีเบาแต่ก็สร้างจังหวะให้ศัตรูล้มได้นะครับก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะ หลบหลบดิหลบดิเออ ไม่ได้โจมตีแน่เลยนะพี่บิ๊กมัน นะโจมตีแล้วหนูมันกระเด็นแล้วเราต่อยไม่ถึงเออดูดิ เอ้ยหนีเหรอหนีเหรออย่าหนี อือโดนท่าคู่ครับแล้วไงนี่แน่ตีต่อยเรียบร้อยครับข้อเสียของการลืมพกอาวุธครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคลิกที่ศพแล้วก็แล่เนื้อด้วยนะครับถ้าไม่เออเนื้อพวกนี้มันต้องใช้มีดถูกป่ะถ้าไม่มีมีดก็อย่าลืม craft นะครับ ก็เก็บหินมาก็ได้แล้วก็ craft เป็นมีดเล็กๆธรรมดาธรรมดาได้นะครับ อ่ะผมใส่อาวุธก่อนนะครับนี่ อ่ะส่วนเรื่องการ craft วงอาวุธก็ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะฮะก็ ก็ยังเป็นใช้เทคนิคเดียวกับใน patch เก่าๆอยู่นะฮะ ดูอาวุธสองมือของผมครับอือหือตีไม่โดนครับ ทำไมล่ะเหรอเจอพี่บิ๊กชนไปแล้วไงตีโดนที่ไหนอ่ะดูดิกระเด็นรัวๆเลยโอ้ดู <laughs> เออ เอาคืนเอาคืนควง ไอโช โอ้ยนี่แน่เรียบร้อยครับอ้าว อีกเอาไปโดนตีไปโดนอีกตัวหนึ่งเอาบวกต่อเลยดิ อ๋อไม่โดนครับมันนอนเล่นเอาโถก็นึกว่าโดนโจมตีไม่เป็นไร แบสไป อืมไม่โดนครับผมอยู่ไกลไปเลย ควง ไปครับแบนดิชควง หนึ่ง สองไม่เข้าครับผมศัตรูอยู่ไกลไป ผมไม่ค่อยได้กดกันเลยว่ะลืม เฮ้ยตีไม่โดนแฮะ เฮ้ยมันมึนแล้วมันมึนแล้ว โบ๊ะเรียบร้อยครับ เก็บศพเก็บศพเก็บศพ หาเนื้อย่างเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นหนูไงตัวมันเล็กมันก็เลยแบบว่าอาจจะเก็บศพได้แค่ตัวละหนึ่งอันนะครับนั่นแหละก็เก็บให้ครบตามที่กำหนดนะครับซึ่งมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็เก็บแล้วก็นับเอาละกันว่ามีครบสิบหรือยังมีแค่สามเองใช่ไหมอ่างั้นเดี๋ยวผมขอเก็บให้ครบสิบก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไปส่งที่ไหนครับ โอเคนะครับผมก็หาของไปแล้วนะฮะสาม quest อีก quest หนึ่งหาหายากครับคือคนมันล่าอยู่พอดีไงแล้วแค่แข่งกับเขาก็เสียเวลานะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกลับไปส่งก่อนแล้วถ้าเกิดในกรณีที่สมมุตินะผมไม่ได้อยู่ใกล้พวกเจ้าจุด warp ทำยังไงนะครับซึ่งจริงๆเราสามารถ warp กลับแคมป์ได้เห็นไหมข้างล่าง return home ก็คือกลับบ้านนะครับเราก็สามารถกด to camp ได้นะครับก็จะ warp กลับแคมป์ได้เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะฮะคือขาขามาทำ quest เนี่ยต้องใช้รู warp นะครับ warp hole แต่ถ้าเกิดว่าขากลับไม่เป็นไรครับมีคำสั่งกลับมาที่แคมป์นะครับนี่เห็นไหม เออเสร็จแล้วเราก็เอาของที่มันต้องการมาใส่ใน Delivery Storage คือตรงนี้นะครับมันจะขึ้น quest มาเลยมีสาม quest คลิกที่ชื่อ quest ปุ๊บมันก็จะมีบอกครับว่าให้เอาของไปใส่นะซึ่งผมก็ทำตามเงื่อนไขทั้งสาม quest ครบแล้วคือให้เอาโคลน นะโคลนต้อง craft shovel ก่อนนะครับเผื่อใครจำไม่ได้นะฮะ shovel ก็คือ อ่าอยู่ใน อยู่ใน weapon นะครับ shovel ก็คือจะเป็นอยู่พวก tool อ่า นี่ไง มันมี pickaxe มี shovel นะฮะ ก็คืออันนี้นะครับ shovel นะครับ ก็ถึงจะขุดหาพวกโคลนได้นะครับ อ่ะ quest ต่อมา Pioneer ก็คือ อ่า ต้องการเนื้อนะครับ ซึ่ง อ่า มันต้องการเนื้อเนี่ย อ้าว ผมก็ผ่านดิอย่างนี้ คือมันให้ใช้เนื้อตัวอะไรก็ได้ ไม่ใช่แค่เนื้อหนูนะครับ พอดีผมมีเนื้ออย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นเนื้อที่บางอันผมย่างไปแล้วยังได้เลย คือสรุปคือเนื้ออะไรก็ได้นะครับ คือเคยมีเคยอะไรอย่างเงี้ยมันรับหมดนะครับ แต่ว่า อ่า เราจะต้องเดินทางไปที่จุด quest ก่อนถึงจะมาส่งได้นะครับ โอเค ผมหาเนื้อหนูได้แค่สามอันเอง แต่ผมก็ใช้เนื้อตัวอื่นส่งเนียนๆได้ครับผม โอเค ผ่านครับ อ่ะ quest อีก quest หนึ่ง quest ที่สาม เอาหินใหญ่นะครับ อ่า หิน หินใหญ่ต้องใช้ค้อน ค้อนทุบนะครับ อ่า ซึ่งค้อนเนี่ย อ่า ก็สามารถอัพได้นะครับ เล่นไปสักพักหนึ่งก็อัพได้แล้ว คืออยู่ในอาวุธเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันอยู่ใน skill แล้วก็ อ่า weapon อ่า weapon crafting นะครับ มันก็อยู่ในพวก blunt weapon นะครับ พวกค้อนนะฮะ ค้อนมือเดียวก็ได้ สองมือก็ได้นะได้เหมือนกันนะครับ คือต้อง craft ค้อนก่อนอะไรอย่างนี้ ถึงจะไปขุดพวกอันใหญ่ได้ อ่า ก็โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่ง quest นะฮะ ก็จะเห็นว่า เอ่อ ถามว่าสะดวกไหมเหรอ มันก็คนละแบบกันนะครับ คือใน Creator มันมี cooldown ใช่ไหมครับ คือในตรงนี้ก็มี cooldown เหมือนกันเห็นไหมสามสิบนาทีถึงจะมารับได้ใหม่นะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นมันบอกว่าอะไรนะสามรับได้สาม quest ใช่ป่ะ แต่เนี่ยผมทำไปแล้วสาม quest ไอ้ quest ต่อไปผมก็ยังทำได้อยู่นะครับ คือไม่มั่นใจว่าไอ้สามของมันเนี่ยเป็น bug หรือเปล่าหรือเขียนผิดนะครับ ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้คือทำได้รัวๆ ใครอยากทำก็ทำ เพราะว่านอกจากได้ตังค์ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะน้อยก็เถอะนะ เอ่อ ไปฟาร์มเองจะไวกว่าเลยอะไรเงี้ย แต่มันมีค่าเหมือนกับความสนิทสนมอะลองกด see detail ดูดิ มันจะได้ค่าแบบไอ้เนี่ย เออ ความสนิทสนมกับกับแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันในอนาคตว่าไอ้พวกหน่วยงานพวกเนี้ย The Company Pioneer Council อะไรเงี้ย มันจะมีอะไรให้กับเราในอนาคต อ่า แล้วผมก็เจอจนได้ครับว่า Communication นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่กดเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่า เอ้ย มันมีแต้มของ The Company อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็คือไอ้ที่ quest ที่เราไปเคลียร์นั่นแหละ มันจะได้แต้มจับมือมานะครับ ก็ถ้าเกิดว่า อ่า ยศ ใช้คำว่ายศก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเต็มอ่ะ ก็จะได้รับ อ่า เป็นรางวัล title กับเงิน แล้วก็เงิน cash นะครับ อ่า title ก็ไปเปลี่ยนได้ที่ชื่อครับ ก็เนี่ยเมนู character ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี character info title เห็นป่ะ นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ่ เราทำ quest ไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกนะครับมาเป็น step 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 แบบนี้นี่เองนะครับผมอ่ะก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับเรื่อง quest ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ค่าเหนื่อยของผมโอ้โหอย่างเยอะเลยเพราะนั้นก็แอบนอนก่อนละกันแอบไปเล่นเกมอื่นก่อนก็แล้วกันเนาะ อ่ะแถมให้ครับผมเรื่องการจับสัตว์นะครับจริงๆก็มันยังคงเหมือนเดิมอะนะ ก็อ่าที่ level skill ของเรานะครับอยู่ใน Survival นะครับ ก็คืออ่ากด See Detail ต่อเลยนะฮะโชว์ ก็คือเนี่ยครับ skill พวกอ่า Animal Capture นะครับเลเวลสิบห้าก็จะเริ่มเรียนได้นะครับ อ่าไดโนเสาร์ตัวแรกๆที่เราจะจับได้คือไอ้อ้วนนี่แหละครับอ้าวตกใจนะครับไม่รู้ว่ามันตีผมอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสู้เลยก็แล้วกันนะครับ อ่าหลักการการจับก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันมึนนะครับเราจะจับได้นะครับ ก็ใช้อาวุธประเภทหน้าไม้ค้อนอะไรเงี้ยจะทำให้มึนได้ง่ายๆนะครับนี่ไงพอมันมึนปุ๊บเราก็กดตรงตะข่ายเห็นไหมครับ อ่านั่นแหละมันจะมีโอกาสสำเร็จนะครับนี่ไงเราก็จะเข้าไปแบบนี้นะฮะ อ่า โอเคมันดื้อครับผมไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ก็ฆ่าเลยก็ได้ครับ เพราะว่าอาวุธผมค่อนข้างแรงเห็นป่ะตูมเดียว critical ที่เจ็ดร้อยนะฮะนี่เก็บเนื้อก่อนละกันอ้าวกระเป๋าเต็มอ้าวเวรกรรมนะสำหรับแผ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีสัตว์อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ จับได้อ่าจับได้เหมือนกันคือไม่จำเป็นต้องไปรอแบบ เหมือน patch ก่อนๆใช่ไหมที่เราต้องรอว่าเอาสร้างคอกก่อนแล้วก็ถึงจะไป เอาไดโนเสาร์ที่เรามีไปไว้ในคอกแล้วเราถึงจะออกมาจับตัวอื่นได้เกมนี้ไม่ไม่ใช่เกมนี้ patch นี้ไม่ใช่นะครับคือต่อให้เราเอาไดโนเสาร์มาเราก็จับได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือเหยื่อรายต่อไปของเราครับจัดไป สู้ๆจ้า ผมกลัวตีและขี้อีกเดี๋ยวคราวนี้จับไม่ได้แล้วมันจะตายเอานะฮะ ตี บ้าจับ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  ตายเหรอ เหมือนกับเซิร์ฟค้างครับผมโอเคกำลังจับอยู่ โอเคครับ <laughs> ไม่ทันครับเซิร์ฟค้างแล้วตายก่อนนะ <laughs> โคตรสวยเลยอ่าไม่เป็นไรครับมีหลายตัวครับมันหลับอยู่นะมาลองดูครับว่าผมจะจับสำเร็จกี่ตัวครับผมตัวที่สามครับ จริงๆจับโชว์ตอนไลฟ์ไปแล้วครับแต่กลัวคนถามอีกนะฮะ จัดให้อีกหนึ่งคลิปครับผม โอเคมืนปุ๊บจะเอาตายก่อนอีกแล้ว <laughs> อ่า ตัวที่สี่ครับผมเปลี่ยนท่าดิเปลี่ยนท่าดิ จริงๆใช้หมัดต่อยก็ได้มันมี skill เอาไหล่กระแทกอ่ะแต่ต้องไปเรียนก่อนนะ ไม่มึนว่ะ มึนเธอขอร้อง นี่ไงตายเลยครับจับไม่ได้ครับตัวสุดท้ายละ ถ้าจับไม่ได้ผมอาจจะต้องวิ่งไปหาใหม่ครับ ไป แบช ย่อโอ้ตัวใหม่เกิดพอดีช่างมัน โอ้ไม่มึนว่ะยังคงจับไม่ได้ โอเคครับในที่สุดก็ได้แล้วนะครับ ก็คือพอเราจับได้แล้วเนี่ยมันจะมาเป็นกรงเลย แบบนี้ครับเห็นไหมแล้วเราก็กด train นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเหมือนที่ผมเลี้ยงอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็สามารถจับได้สองตัวเนาะคือจริงๆจับได้อีกแหละ ถ้าเกิดกระเป๋าเรามีนะครับเลเวลเราถึงอะไรถึงนะฮะ ก็สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อยังไม่ได้ฮะ ผมกดเปลี่ยนแล้วมันยังเป็นเกาหลีอยู่นะครับ ส่วน cancel summon ก็คือการทำให้มันกลับไปอยู่ในกรงนะฮะ ride ก็ขี่นั่นเองนะฮะ ขี่ได้เหมือนกันครับตัวนี้ อ้าว ตอนนี้ขี่ไม่ได้เพราะว่ามันหิวครับผม ต้องให้อาหารก่อน เออ ซึ่งแต่ละตัวกินอาหารไม่เหมือนกัน อย่างไอตัวนี้กินเบอร์รี่ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาเบอร์รี่มาให้มันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขี่มันไม่ได้นะ เออ เพราะว่ามันมันหิวอยู่นะครับ แล้วก็มีกระเป๋า ซึ่งแต่ละตัวมันกระเป๋ามันไม่เท่ากันนะ อย่างถ้าเป็นพวกสัตว์ตัวใหญ่ๆ สัตว์สี่ขาอย่างเงี้ย สัตว์สี่เท้าอ่ะ มันก็จะมีพวก ที่เก็บเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวก raptor วิ่งเร็วๆอะไรเงี้ย ที่เก็บมันก็จะน้อยนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สองเรื่องก็แล้วกัน เรื่องทำ quest กับเรื่องการจับสัตว์นะครับ ก็เรียกได้ว่าจับสัตว์เนี่ยยังคงเดิมเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ว่าระบบ quest นี่แปลกไปจากเดิมเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ